อัปมงคลเมเจอร์ภูมิใจนำเสนอ โจมตีบนผีเปรตก๊อปคลิปพ่อมึงสิ้นคลิปนี้มีคำหยาบคายนะครับสำหรับใครที่โลกสวยไม่ควรดูแล้วก็อยากก๊อปคลิปกูด้วย ชิบหายแล้ว แบบนี้พวกเราก็ ซื้อลูกแก้วร้านตะแปะไม่ได้นะสิ ฉันเองก็ จะเป็นพีเสดิร์ดนะ พีเสดิร์ดอะไรอีกวะเนี่ยฮะ กูชินละ ถอยไปพีเสดิร์ดเยเกอร์จะเดิน ถ้าเมืองฉันพังแบบนี้แล้วฉันจะจีหอยทั่วประเทศยังไงเล่า ความฝันของฉันจะจบลงอย่างนั้นเหรอ
โอ๊ย
แม่ครับ
ตะโกนหาแม่มึงเหรอ
ก็มันหามึงอยู่ไง เร็วเข้าเอเรนไม่ใช่เอเรนพีเสดิร์ดเว้ยบอกตั้งหลายครั้งแล้ว
เลิกไปพีเสดิร์ดได้แล้วเลิก roleplay ได้แล้วอีดอก
หาว่าใคร roleplay นะ
นี่เอเรน แม่ถามอะไรหน่อยสิ ลูกโตไปอยากจะเป็นอะไรอย่างนั้นเหรอ
อยากเป็นนักร้องครับ
ไหนลองร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อย
อุแงแวแว
ลูกกูเป็นยาอ่อนแบบนี้กูคงตายแล้วแหละ เอเรนหนีไปซะแม่ไม่รอดแล้ว
รอเชียร์อะไรล่ะไปเถอะ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวกูล้อเล่น
ดึงพร้อมกันนะมิคาสะโอส ดึงไม่ออก
พระเอกมาแล้วเฮ้ยเป็นไงบ้างตอนนี้ก็ติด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 เล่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  เดี๋ยวไปเอารถเคนมายกให้
มันมีรถเคนที่ไหนแล้ว
เจะ โอ้ โอ้ ฟันสวยเชียวนะใช้คอเกตนะสิ เฮ้ยเจอแบบนี้ไม่เป็นแล้วพระเอกนะ
เฮ้ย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  เฮ้ยปล่อยนะ
ฉันจะตายแล้วสินะ
น่ายังไม่ได้จีหอยกับแม่เลยเฮ้ย
ซีซั่นสุดท้ายน่ะมึงเป็นเฮียเอเรน ไหนๆก็จะตายแล้วขอสักหน่อย
หยุดนะเว้ย